ใช่ สายขาดเพื่อน ดีดไม่เป็น
พี่แจ๊คเอาของ
ทำท่าไปงั้นแหละ
อืม
สายหนึ่งอยู่พุทธมณฑลสายสองใกล้นครปฐม
สายหนึ่งเหรอ สาย สายสองนี่ปากคลองตลาด
อ๋อจริงปะเนี่ย
เออเฮ้ยมันมีตับนี้นี่หว่าใช่สายแปด
สายแปดปากคลองตลาด
มาสายแปดแฮปปี้แลนด์
สายแปดแฮปปี้แลนด์พุทธมณฑล
แฮปปี้แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธไง
เออ ใช่ใช่ใช่สะพานพุทธ
แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธอ่า
เออก็ปากคลองตลาดไหมล่ะ
แต่เดี๋ยวคำถามคำเดียว
เออ
อะไร
กีตาร์มันมีถึงสายแปดไหม มุกตามสูตรนะเขาเล่นแค่หนึ่งกับสอง
เออ
สายสองนี่มันอะไรนะสำโรง
แล้วสายสามอ่ะ
พุทธมณฑล
สายสายสามพุทธมณฑล
สายสี่
เลยพุทธมณฑลไปหน่อย
สายสี่คลองเตย
สายสี่นี่ท่าน้ำนนท์
สายสี่คลองเตยเออ
ท่าน้ำนนท์คลองเตยเออ
สายห้าล่ะ
สายห้าก็
บ้านนอกไม่เคยขี่รถเมล์มึงเงี้ยแหละไม่รู้หรอก
อ้าวจริงเหรอ
ไอ้บ้านนอก
อ้าวแล้วสายหกอ่ะ
เออ บ้านมึงขี่แต่รถเบนซ์นะสิมึงไม่เคยขี่รถเมล์ดู
อ่าแน่นอนที่สุดสายหกล่ะ ถ้ามึงขี่รถเมล์อ่ะมึงรู้สิ
สายหกก็เก็บสิ
สายหกอ่ะ
สายหกก็เก็บสิเออมันถูก
เออ เออว่ะ
อันนี้แล้วแต่
แล้วสายเจ็ดล่ะ
สายเจ็ดเหรอ
อยู่ไหน
สายเจ็ดนี่เลย นี่เลย นี่นี่หมู่บ้านเศรษฐกิจ
สายเจ็ด
หมู่หมู่บ้านเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
สนามหลวงสองนี่ อันนี้แม่นจริงบ้านอยู่บ้านอยู่
โอ้โหมึงเก่งมากเลย นึกว่าสายเจ็ดอยู่ไหนอยู่เซเว่น
แล้วสายแปดอ่ะ
สายแปด
สายแปดนี่เลยแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
บางกะปิอ๋อสายเก้า
อ่า สายเก้ามีสายเก้านี่อ่าเอ่อเอาจริงจังนะ
อ่า
สายเก้านี่นี่ปากเอ่อปากน้ำภาษีเจริญ
โอ้โหมันเก่งมากเลยเพื่อน
นี่สายปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็เอ่อตลาดภูนี่สายเก้า
โอ้โหทำไมเพื่อนเก่งขนาดนี้
กูนั่งรถเมล์เป็นประจำ
ขอโทษทีนอกจากจะนั่งรถเมล์แล้ว เพื่อนยังเป็นเมียคนขับรถเมล์ด้วยครับผม
เออ แล้วแล้วแล้วถามจริงๆอ่ะที่ถือกีตาร์อดีตเป็นไหม
ดีเป็น
อ่าไหนดวงลองดีดดูดิ
อ่าฟัง
อ่ะเพื่อนบอกคำเดียวว่า
ว่า
เพลงได้เพราะมากขนาดนี้
เออ
ใครจะฟังก็ฟัง
โลกคุณล่ะ
ไม่ฟัง
อ่าทำไมเอาเน็ตไปด้วยเพื่อน
ไป
เอาไปด้วย
อันนี้ที่หนีบนี่คืออะไร
เอ่อ ที่หนีผ้า
ไม่ไม่ไม่ได้คาโป้เหรอ
ไม่ใช่กระโปรง
อ่าอ่าแต่เราเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจผมนะครับ
อยากเล่นเป็นอ่ะอยากเล่นเป็นจังเลยอ่ะ เมื่อก่อนผมเล่นนี่นะ
เดี๋ยวกูจับคอร์ดดีๆนะกูเป็นคนมีจังหวะ
เออ นี่นี่นี่
ดูนี่
คนหนึ่งดีคนหนึ่งคน
นี่เขาเรียกว่า
คนหนึ่งดีคนหนึ่งจับกอดมา
ดนตรีคนพิการนะไอ้ยไม่
จัดไปเลยนะ
โดนตีสมานฉันท์
มา
มา
ไปคอนเนี่ย
ไปพร้อม เริ่ม เฮ้ยบอด
โอ้โหอัจฉริยะมาก
ไปด้วย
เพื่อน ไม่ต้องทำตาแบบนี้เลย
ทำไมเพื่อน
กีตาร์มันก็บอด
อันนี้คือปกติเขาจะมีดีดกีตาร์คนตาบอดอันนี้กีตาร์คนตา
อ่าฮะ
ตาอะไรอ่ะ
ตาเหล
ตาเหลไม่ใช่เหลธรรมดาเป็นคนสองเหลด้วย เอานับหนึ่งหนึ่งเหลหนึ่งเหล
สอง เดี๋ยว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 เป็นคนขี้
อ้าวคน ที่สองเหล
ไม่ ขี้เหร่ปกติไม่ได้
ไอ้ขี้เหลปกติไม่ได้ต้องเป็นยังไง
อย่างเรามันยังขี้สองเหล่
ยังไงครับเพื่อน ไปนั่งขี้แล้วก็เลหนึ่งเลสองปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอ้าวเล่นไปคนเดียวโอ้ยแล้วที่จะพักก็ไม่ได้พัก
พามพามปังปังปังพาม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 
น้องสนใจ
หนึ่งเหล่สองเหล่สามเหล่สี่เหล่ห้าเหล่กี่เหล่ก็ได้
สนใจนะ สนใจเอาจีจี้มาแบบว่าโป๊กรอคนเดียว
หกเหล่เจ็ดเหล่แปดเหล่เก้าเหล่สามเหล่สี่เหล่ก็ได้จะกี่เหล่ยังไงก็ได้สองเหล่สองเหล่ก็ได้ยังไงก็ได้เพราะพวกเราขี้เหล่เหล่เล่เหล่เล่เหล่เล่เหล่อะเหล่เล่เหล่เล่เหล่เล่เหล่พาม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 
จะกิเลก็ได้เพราะเราขี้เหร่
คิดจะเงียบกันบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
คิดจะเงียบกันบ้างไหม
ใคร
เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้
นี่ผมจะนั่งจะนั่งมันก็สะกิดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้กูร้องได้ไงวะ
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
งงงงงงเฮ้ยงงควยเอ้ยงงเวยจริงเลยอืมอุ้ย
งงโว้ย
ยังจะถ่ายอีกไหมยังจะถ่ายถ่ายทำไมอายเขา
เหนื่อยอะจริงๆนะ
อืมอ่ะ
งานไปเท่าไหร่อ่ะ
ใช้หลอดช่วยหายใจ
เหนื่อยจริงน้องดิมวางรักษานาทีป่ะ
ทำไมน้องทำอะไร
วางวางรักษานาทีป่ะ
ทำอะไร
รำคาญไอ้นี่แทนพี่เลยไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่เขาก็ถ่ายมาบอกว่าพี่พี่
พื้นมันเปื้อนพี่พื้นมันเปื้อน
หนึ่งนาทีก็อย่าออกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้หลังนี่อะไรนะ
พื้นมันเปื้อนล้างไม่ได้
ทำไมอ่ะรำคาญแทนพี่หน่อยพื้นมันเปื้อนรำคาญไม่ได้เอ้าเอาไปต่ออย่าท้ออย่าท้อไปไปพี่ไปต่อ
อย่าทักอย่างเงียบอย่างเงียบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปต่อเลย
ไม่เอา
เออ
มุก
เออได้ไปต่อเลย
มุกมุกตะกี้คิดนานไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ได้คิด
เออ
เพราะว่าถ้าคิดนานๆจะไม่กล้าเล่นอย่างนี้เลยค่ะเออ
ทีนี้
มือมันเปื้อนลำไม่ได้
พื้นมันเปื้อนรำคาญ
ลำไม่ได้
เลย
ลำคาญลำกลิ้งไปเลยลูก เออเอาไม่
ไม่ได้ทำกิ้งไม่ได้ขาวดำ
อ๋อเขาเขาด้านเขาดำก็มา เออเฮ้ยมาหลายมุมว่ะ
มาหลายมิติมากเขาจะเป็นมิติละเป็นมุกหลายมิติมาก
มาเยอะมิติมาก โอ้โห
สำหรับทาทานะคะอยากบอกตรง
ตึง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  โปรดทราบขณะนี้อยากจะทราบก็ไม่ทราบ เราอยู่กันที่ไหนของคาเฟ่ในขณะนี้ท่านที่อยาก
เออ
ถ้าพร้อมจัดเลยนะ
จะดื่มน้ำดื่มท่า อยากจะ
พร้อมเร็วๆหน่อยตรงนี้เหนื่อยแล้วไม่ไหว
ดื่มด่ำสดชื่น
ก็พักไปสิ
ไอ้ที่เขาก็ไม่ยอมไม่พักตากล้องก็ถ่ายไม่เหนื่อย
เราจะ
ทำเสียงติ๊งติ๊งติ๊งไม่ด้วยเลย
ตึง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 
สวัสดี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้างไหนเนี่ย
เอาไม่เคยฟังเหรอ
ตามห้างเลยนะ
เออตามห้างเนี่ยมึงเคยฟังมึงเขารู้เรื่องเหรอพวกคนนั้น
เสียงมันต้องอย่างนี้เลย
เออมองดูอีกทีเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเชื่อดิ
อ่ะลองใหม่ ตุ้ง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 
สวัสดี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 
นั่นมันน่าจะเดี๋ยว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 มันน่าจะแปลมาจากอะไร
ถ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี มันไม่ได้แปลแต่เขาพูดอย่างนี้จริงเออ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ เนื้อความเต็มๆมันต้อง
เนื้อความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ อ่ะมามาอ่ะมาช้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 าๆนะ
อ่า เอาช้าๆตุ้ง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 
เอกเอกเต็งมา ถ้าผู้มีเขียนโดดพลาด
เฮ้ยโปรดทราบ
โดดพลาดเนี่ย
โดดพลาดนี่เรียก ว่าเอ
F R T ชอบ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 
ชอบชอบ
อันนี้โดดพลาดนี่ถ้ากล้องถ้ากล้องถ่ายอยู่นี่พลาดเจอแล้วนะ
กำลังกำลังเซ็กอยู่เมื่อกี้จะหลุดเลย
พลาดจะเจอ
จับ
เออเขียนโดดพอแล้วมุกมันมีแค่
แต่
ไม่เ
นี้ไม่มี
เออ
อางี้สมมติว่ารถไฟจอดที่เชียงใหม่
ต่อ อ่า
อ่า
รถไฟมันร้องชึก
ไม่ใช่รถไฟจอดที่เชียง
รถไฟจอดที่เชียงใหม่
ก็เขาจะประกาศประกาศ
เสียง รถไฟ แล่นไปแล้วนะเฉยเฉย
อ๋อ
โอ้
งั้นมึงต้องรอจังหวะอ้วนอีอ้วนอ้วนมึงต้องรอจังหวะ
เอา
ไม่ก็สมมติว่าสมมติว่ารถไฟจอดที่เชียงใหม่
มันต้องมีเพลงไง
รถไฟไม่ใช่รถเจ๊กมาทำด้วยเหล็กฉึกฉัก
ปุ๊บก็จะมี
มึงฟัง
ฉึกฉัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มุกก่อนอ่ะเขาให้ทำโอ้ยโอ้ยสูงเลยมาโอ้
โอ้ย
กู
เสยหน้า
โหยังอยู่ไม่ได้เลย
บอกว่า พอพอรถไฟจอดที่เชียงใหม่เขาท่านผู้โดยสารโปรดทราบคือจะเอ่อเขาจะมีโฆษกบอกให้ผู้โดยสารเตรียมตัวที่จะลง
ยังไงคะ
เดี๋ยวหาจังหวะ
อ่าเดี๋ยวเราจะลง
อ่า
หาจังหวะหาจังหวะ
แล้วจังหวะนี้มันจะมีบรรยากาศหลายรอบนะ
อ่า อ่า
เพลงเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวเพลงเข้า
สภาพ เดี๋ยว สภาพบรรยากาศรถไฟมันจะแบบนอกจากแบบ
รถไฟไม่ใช่รถเจ๊กมาทำด้วยเหล็กฉึกฉักฉึกฉัก
เออ นอกจากมันมีแบบว่าเออประชาสัมพันธ์ใช่ไหมมันก็จะมีบรรยากาศโดยรอบเยอะ
อ่า อ่า
พอทำเสร็จปุ๊บร้องเพลงเสร็จปุ๊บพอรถไฟจอดปั๊บก็จะมีผู้ประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมีบรรยากาศตามมา
เปิดหัว ตุ้งตุ้งตุ้ง
แต่จะเป็นยังไงนั้นไปมา
มีก่อนนะ
ห้าสี่สามสอง
ไปไปร้องสิเพื่อนร้องสิเพลงที่
อ้าวเหรอให้กูเข้าเลยเหรอ
เพลงทีตอนเขาไม่ให้ร้องขยันอยากจะร้อง
อ๋อ เอามามา
ไปไปไป
หนึ่งสองสามรถไฟแล้วไม่ใช่รถเจ๊กแล้วมันทำด้วยเหล็กอะฉึกฉักฉึกฉักรถเจ๊กนี่ไม่ใช่รถไฟแล้วมันทำด้วยไหมอะขอกแขกขอกแขก
ถึงเชียงใหม่
อ่าถึงเชียงใหม่แล้วหมกประกาศประกาศ
ตุ้ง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 อ้าวมึงก็พูด
เอาไปกูเอาไปกูเอาโอเคได้เอาแบบแบบ
มึงสิมึงเป็นคนก่อน
เอาไปเอาโอเคกูเป็นประกาศ
อ่า
กูทำจังหวะดนตรีให้เอาใหม่ห้าสี่สามสองรถไฟนี่ไม่ใช่รถเจ๊กแล้วมันทำด้วยเหล็กอะฉึกฉักฉึกฉัก
อ่ะอ่ะ อ่ะ ปูนปูน
รถเจ๊กนี่ไม่ใช่ยัง ไม่จบ
โอ้โห
รอให้จบก่อนแป้งโหคิวพลาดทำไม
เออเอา เอาไปเอาไปโอ้ย
สามสองหนึ่งรถไฟแล้วไม่ใช่รถเจ๊กแล้วมันทำด้วยเหล็กอะจึกจักจึกจัก
จัดค่ะ
รถเจ๊กแล้วไม่ใช่รถไฟมันทำด้วยไหมอะขอแขกขอแขก
ถึงเชียงใหม่
ปูนปูน
ตุ้ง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 
ท่านผู้โดยสารโดดพลาดท่านผู้โดยสารโดดพลาดขณะนี้รถไฟของเราได้เทียบชาน
เชียงใหม่ เชียงใหม่ต้องภาษาเหนือ
อ๋อมันมันมันเหรอ
เออ
ตั้นผู้โดยสารโดดปราดตั้นผู้โดยสารโดดพลาด
มันมันมันสำเนียง้ใต้อะเนี่ยสำเนียงใต้เริ่ม
ขณะนี เออ ขณะนี้รถเออพยายามอยู่บอกอยู่
มันสำเนียงใต้ มึงต้องพูดเหนือกว่าจ้านะ
อ่ะกะจ้าอ่ะ
ถ้ามึงพูดเหนือบอกกระจ้า
ขณะนี้รถไฟของเราได้จึงสถานีเจียงใหม่แล้วเจ้าบรรยากาศมาบรรยากาศมาเออมา
ขณะนี้ รถไฟนี่ไม่ใช่รถเจ๊กนี่มันทำด้วยเหล็กจึงจักจึงจักรถเจ๊กนี่ไม่ใช่รถไฟก็มันทำด้วยไม้ขอดแขกขอด
อ้าวขายของ
สุนารีหยีเหม็น สุนารีหยีเหม็น
ดมดูหรือยัง
เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้อยากทายนะคะ
ขายอะไรคะ ขายอะไร
หนูขายเทปสุนารีลูกหยีลูกเหม็นจ้ะ
ว้า
สุนารีหยีเหม็น
โอ้ยแม่คุณเอ้ยเอารวมไปเลยเนาะ
อ้าวโอเค ไปรถไฟวิ่งต่อ
รถไฟแล้วไม่ใช่รถเจ๊ก
เอาพี่ต่อพี่ต่อ
เออ
รถไฟนี่ไม่ใช่ รถเจ๊กก็มาทำด้วยเหล็กจึกจัก
ถึงโคราช
รถเจ๊กนี่ไม่ใช่
อะไรนะ
รถถึงโคราช
รถไฟแล้วมาทำด้วยไม้ขอดแขกขอดแขก
ปูนปูนโคราชโคราชบ้านมึงอะบ้านมึงอะเลย
ตุ้ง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 
ตุ้ง ประกาศเองเลยประกาศเองเลยไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ ถึงโคราชแล้ว ใครที่อยากจะกินส้มตำแจ่ว ใครที่อยากจะกินผัดหมี่โคราช
อ่าฮะ
อ้าว สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ มีขายรอบนี้รอบเดียว
อ่ะ
ถุงละ 35 บาท สามถุงร้อย แต่วันนี้พิเศษสุดๆถุงละหนึ่งร้อยแถมสองถุง
อือหือ ไป
อ้าวขายของ
แม่ค้าแม่ค้าครับแม่ค้าข้าง
รถไฟนี่ไม่ใช่
แม่ค้ามาแม่ค้ามา
เฮ้ยแม่
รถเจ๊ก
แม่ค้าก่อนมึงให้โอกาส
แม่ค้ามาครับแม่ค้ามา
อ๋อ
แม่ค้าขาจรก่อนอีบ้าดิ
อ่ะรถไฟก็ไม่ใช่
เดี๋ยว
แม่ค้ามาก่อน
ไข่แข็งปัง
เฮ้ย ไข่แข็งปัง
ไข่แข็งปัง
ไข่อะไร
ขายอะไร
ไข่ต้มน้ำแข็งแล้วก็ขนมปัง
สุดยอด เดินทาง
รถไฟ
เออ
กันต่อรถเจ๊กก็มาทำด้วยเหล็กจึงจัก
เราไม่ใช่เหรอ กูถามจริงๆมึงไม่เหนื่อยมึงเหรอใครอยากดูใครอยาก
ฮะ
จัก
แบบนี้นะไปดูอาเป็ดเชิญยิ้มนะไปไปไป
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะถึงใต้แล้วเดี๋ยวจะถึงใต้แล้ว
ใต้แล้วมาใต้แล้วมาใต้แล้ว
รถไฟนี่ไม่ใช่ รถเจ๊กก็มาทำด้วยเหล็กจึกจักจึกจักรถเจ๊กก็ไม่ใช่ รถไฟให้มันทำด้วย
หาดใหญ่
อ่าหาดใหญ่
ตุ้งตุ้งดุงดุงสวัสดีพี่น้องที่รักทุกคน ตอนนี้เราถึงกันที่หาดใหญ่แล้วนี่
อืม
คนนครอยู่ในนครอยากจะซื้อของไข่ชัยชัยยา
เออ
หอยใหญ่ไข่แดงไข่ชัยยาซื้อกันได้นี้ที่ ไหน
หาดใหญ่หาดใหญ่หาดใหญ่หลับหลับหลับ
อ่าขายของแม่ค้ามา
ที่สุราษฎร์ธานีแม่ค้ามา
แม่ค้ามา
ขนยุบยับ
ขนอะไร
ขนยุบยับ
ขนอะไร
มาที่ไหนเนี่ย
ฮะ
มาที่ไหน
เราอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีของดีเขาคือเงาะ
เงาะ
อันนี้ขายเงาะก็เลยมีขนยุกยัก
เออ ขนยุบยับเอาขนยุบยับ
ขนยุก อ๋อ
รถไฟไม่ใช่รถเจ๊กก็มันทำด้วยเหล็กจึกจักจึกจักรถเจ๊กก็ไม่ใช่รถไฟมันทำด้วยไม้ขอดแขกขอดแขกขนยุบยับเอาขนยุบยับขนยุบยับยับยับยุบยับ
พร้อมแล้วพร้อม
พร้อม
ลำไยก็ลูกก็ไข่แดงไข่ไม่แดงไม่ใช่ไข่ลำไย
แล้ว ยังยัง ยังยัง
ท่านผู้ชมคะ อันนี้นะคะรูบิกแบบไม้นะคะ เป็นการแข่งขันจับให้มันเป็นก้อนนะคะ สถิติ World Guinness World Record ลงมาแล้ว 10 วินาที วันนี้ทีมงานของเราจะจัดให้เลยในเวลาน้อยกว่านั้น
เริ่มนะไป
8 วินาทีนะคะสำหรับใครที่รอดูงูนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะปล่อยงู แต่ตอนนี้เรามาชมมายากลกันก่อน ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว นับถอยหลังมา 5 4 3 2
แปดตื่นดึนดึนเจ็ดตื่นดึนดึนหกตื่นดึนดึนห้าตื่นดึนดึนสี่ตื่นดึนดึนสองตื่นดึนดึนสามหนึ่งและเท
เว้
น้อง
เรียบร้อยค่ะ
เดินเดินเข้ามาตบให้หน่อยแล้วก็ทำเองมาเดี๋ยวทำให้ดู
ตื่นดึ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 น
มา
อ่ะเดี๋ยวให้น้องทำให้ดู
เห็นไหมอย่างนี้
อ้าวไม่ใช่แบบนี้เหรอ
อ่ะไม่ใช่แบบนี้ เอออ่ะเดี๋ยวดูอ้าวหันหันมาที่กล้องลูก
เดี๋ยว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 
ดึงตะดึงตึดึงดึงจ้าจ้า
เดี๋ยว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 เราอ่ะไม่ต้องมาตบด้วย
เออ เอาด้วย
ทำไปทำไป
มายากล
อยู่ในประสาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่เดี๋ยวถามก่อนว่า ของเราทำได้เร็วสุดกี่วิ
สิบวิ
ไปสิบวิจับเวลาจับนาฬิกาของท่านดีๆ
มา จับเวลา
เดี๋ยวคนข้างๆจะขโมยนาฬิกาของคุณไปถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึงจ้าจ้าตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึง
แปด แปดบ้าเลยสิบ เก้า แปด เจ็ด
ตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึง
หก ห้าเดี๋ยวดิสี่
ตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอา
ถือว่าไม่ได้แล้ว
เอาให้ไปให้ไปให้ไปเอาเอา
บาย
นับแล้วเราเริ่ม
ตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึงตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึงตึดึดึดึงตึดึตึดึดึดึง
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึงตึดึดึดึงตึดึงตึดึดึดึง
สี่ สาม
ตึดึงตึดึงตึดึดึดึง
สองเว้ย
ไหนดูดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยอันนี้คือเสร็จจริงนะคะ
ดึงดึงดึงสิบวิหรือเปล่า
อ่า
สิบวิไหม
สิบวิอยู่ในอยู่ในเลทสิบวิ
อยู่ในเวลาไหมคะ
อยู่ในเวลาเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเสียงอย่างถ้าเก่งอย่างนี้เสียงปรบมือ
อยู่ในเวลา
เย
ให้
้
ว่าแล้วรางวัลที่จะมอบให้ก็คือ
เดิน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 
เดินเดินเดิน
เต้นเต้น
เดินเดิน
เดินเดินเอาเอาด้วยเอาด้วย
เออ
โอ้โห
โอ้ยเอาจริงด้วยเหรอเฮ้ยเออมันยิ่งกว่าเราอีกว่ะเฮ้ย
ว่า อันบ้า
แยกย้ายแยกย้าย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ลูกบิดไม้
การ ลูกขีดไม้
ลูกขิบอะไรแล้วลูบิก
เฮ้ย
ลูกบิดไม้
ลูกบิดไม้
ลูดปิดก็ตกใจเลย
ถ้าเกิดพ่อบิดไม้ล่ะ
แล้วแต่นะ
ลูก เออไปไม่ กินไม่ทัน
อ้าวมีลูกบิดก็ต้องมีพ่อบิด
แล้วแต่ถ้าถ้าพ่อบิดก็เดี๋ยวโดนแม่ตบเองแหละ
เออ เออ
แม่พ่อไม่ยอมจ่ายนะ
แล้ว มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยข้างนอก ข้างในยังตามมาอีก เอาจบแล้ว
ข้างนอกก็พ่อข้างในก็แม่
หมดแล้ว
จบแล้ว เหรอจบแล้วเหรอ
จ้าเจ้าจบแล้วจ้าเธอจ้าจบแล้วจ้า
มัน
มายากลสิ
มันได้แค่สองนาทีเองนะ
ใช่มันเอาได้แค่สองนาทีเหรอ้เอ้า
มาโอ ยแค่นี้ก็หายใจไม่ได้เออเดิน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 
แปะตือดึงตือดึงตือดึง
เอาน้องขอโซโล่
ตือ
อ่ะเขา
โซโล่
ดึงตือ
สโลว์
เดินเดินเดิน
ดึงตือดึงดึง
เอาเงียบเสียงรถไป
มา
ฮะ
เออโอ้
โอ้ ย
ย
แยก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 
แยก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 ไปทำมาทำนะ
เออแยกย้ายแยกย้ายตือดึงดึงดึงตือดึงตือดึง
อ่ะ
เอ้า
ตามมาทำไมเนี่ย
ตามมาดูดิมาเออพอละเหนื่อย
เหนื่อยไหมนั่งกันเหนื่อย
เหนื่อย
เอออุตส่าห์ว่าจะเข้ามาพักนะมันไม่ได้
เหนื่อยไหมคะ
มาเย็นๆหน่อย
อ่า น้องน้องชื่ออะไรนะคะ
คะชื่อดีมค่ะ
น้องชื่ออะไร ชื่อดีม เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่ไม่เหนื่อยแล้ว
แล้วแล้วคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
นั่นน่ะ
เฮ้ยเมื่อยเราไม่เมื่อย
นั่นน่ะ
เราตึงไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
นั่น โอเค
ถามใครหรือยัง
น้องน้อง
ไอ้เราไอ้เราก็ห้าสี่สามสองเริ่มไอ้ตื่นดื้อดื้อดื้อไม่ต้องตื่นดื้อดื้อดื้อกับเขา
วันวันนี้วันนี้ทำหน้าที่อะไรคะ
อ่ามาไป
คะ วันนี้เป็น
มือย่าง
เจ้าของร้านหม่าล่า
มาล่าอะไร
โรโบล่าบ้านแม่
เฮ้ย
มาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย หาเรื่องดีกว่าหาเรื่อง หาเรื่องอีกแล้ว หาเรื่องอีกแล้วเนี่ย
ททำไมถึงมามาล่ามันแม่ง
ก็
บอกว่า
เอ่อ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ยัง
ยัง
อยู่ย่างย่างเอ่ออยู่ในพื้นที่ที่ของที่บ้านเนี้ยค่ะ
อืม
เออ
แล้วทำไมถึงตั้งชื่ออย่างเงี้ย
ก็ถ้าอยู่ที่บ้านป้าก็จะเป็นหมาลาบ้านป้าไง
เออ
เออแต่ที่อยู่บ้านแม่
อ๋อ อ๋อมันมันแม่มึงไง
ก็เลยกลายเป็นหมาลาบ้านแม่
มันแม่มึงไง
ใช่แม่กูนี่แหละ
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
เออเนาะก็น่ารักดีนะ ถือว่าเป็นชื่อที่แบบพูดแล้วมันเป็นแบบทำให้คนจำได้เนาะ
เออ
แต่ว่านอกจากจำได้แล้วเขายังจะมา
เอาน้องมองหน้าเลย
หาเรื่องร้านเราอีกนะเออ
ทำไมอ่ะ
ร้านอาหมาล่าบ้านแม่งเนี่ยเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอได้อยู่ได้อยู่
เออเปรี้ยวมากจริง
เหนื่อย
ไม่เปรี้ยวเนี่ยหมูอ่ะมันด้วยค้างไว้หลายวัน
รู้จักอะไรเปรี้ยว
เฮ้ยอื้อหือหอมอยู่
เออ
อือหือ
พี่จะไม่เลิกถ่ายเดี๋ยวพี่เน็ตเยอะอะไรกันนะ
เมมก็เยอะเนี่ย
อืม
ของพี่อันนี้หมดไปแล้วจะถ่ายตะกี้นี้
เมมไม่ใช่เมมธรรมดานะของพี่แจ๊ค
เมมอะไร
เป็น member หมอนวด
อย่าเพิ่งถึงบอก member ก่อนเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ memory นะ
เป็นเมมอะไร
member
อ๋อ member อินเทอร์เน็ตเวลาใช้งาน
อืม member หมอนวด
ถุยตื้อดึงดึงดึงตื้อดึง
ไม่ชอบเมโลดี้นี้มันทำเพลงอะไรไม่รู้อะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันจังหวะมันมา
เราคุยได้ยังไง
อะไร
กับ MV ใหม่นะกับงาน cover ของเราฝากไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองนั่งนะครับ
MV เพลงอ่าอะไรนะ
ค่ะ
น้องสวยไหมคะ
น้องสวยไหมคะนะคะของพี่ปอนนะคะ ที่เราจะ cover
อ่า
ไม่น้องน้องสวยไหมคะ
เร็วๆนี้
ผมถามว่าน้องสวยไหม
เนาะ ไม่ไม่สวย
เอ้ย
ถ้าแป้ง
น้องเนี้ยน้องเนี้ย
น้องคนนี้
อืม
พี่เอาอะไรดู
เออ
ไม่ถามว่าสวยไหมผมไม่ได้บอกว่าเขาสวย แต่ผมถามว่าสวยไหม
สวยไหมให้แป้งตอบ
อ่า
ขี้เหร่
เฮ้ยพูดจาโอ้โหขนาดนั้น
พูดได้เลยว่าขี้เหร่ ถ้าแป้งหน้าตาอย่างนี้นี่โหกัดกัดลิ้นตัวเองตายแต่อยู่ในท้องแม่
เฮ้ยทำไม โอ้โห
แต่ขี้ขี้เหร่ยังไม่ยังไม่ขี้เหร่นะมันต้องขี้สองเหร่
แต่ เป็นยังไงนะขี้สองเหล่
นี่ไงแบบนี้ แบบนี้ พี่สองเหล่
เอาเอาแขกออกข้างล่าง
พี่ดึงเหล่ด้วย
เดี๋ยวตอนแรกไม่เข้าใจเลย มันพยายามจะเล่นอะไรเอาไปพอมาทำท่า
เอา
คือเวลาจะถาม
อ๋อ
อ๋อ
จะคุยกัน
พี่
นั่งขี้
คุยกัน
พี่เหล่
แล้วสองเหล่
หรือไม่ก็ ถ้าออกไปข้างนอกมันจะ reflect กระจก ใช่หรือไม่ก็นั่ง
ตลก
นั่งแบบนั่งหน้ากระดาน
เขาเรียกว่าตลกฟิสิกส์
ยังไงวะ
ตลกฟิสิกส์คือ
ไหนไหนไหน
ลงลึกเลย
ตลกยังไงตลกอะไรตลกอะไรอ่ะขี้สองเหล่
เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้กี้สองเหล่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะฮะ
บ้าเอ้ยกี้สองเหล่
เป็นยังไง
ให้พิธีกรนั่งนั่ง
สองเหล่เลยมันต้องเต้นตั้งเต้นตั้ง
แขกนั่ง แขกออกมาลอง
อย่าเข้าดูนะอย่างนี้เขาเรียกว่าตลกฟิสิกส์
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฟังตรงเนี้ยยังไม่รู้หรอก
มันต้องไปทำอะไร
กลับไปคำนวณที่บ้านก่อน
ไปถอน
แล้วค่อยมาขำ
ต้องไปถอนมุกก่อน
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
น้องสวยไหมคะ
คือเอาจริงๆว่าแทนที่
ไม่ใครใครถาม ไม่ได้ถาม แล้วพอทำไมอ่ะ
บอกแล้วอย่าเล่นบอกแล้วพี่
เออ นี่แหละ
เออ
ไป
ไม่น่าเลย
พี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
พี่ก็นั่งอยู่นี่แหละจะไปไหนล่ะ
เหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงคือตรงจริงๆอะ
พี่แล้วถ่ายแล้วถ่ายไม่หยุดด้วยนะ
พี่จริงๆอะในรายการอะไม่เหนื่อยพี่ มันเหนื่อยตรงเล่นนอกนอกกล้องหลังกล้องเนี่ยแหละ
ถ่ายเวลาเล่น
อ่ะอันนี้เสร็จหรือยัง
เอาจริงๆแล้วจะมีกล้องวงจรปิดติด
ไม่ต้องรอพี่นะ
ไม่ผมกำลังคิดมุมอยู่
อ๋ออะอะไรในคิดมุก
คิดมุมมุม
มุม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 
อ๋อ
ตากล้องมีมุกด้วย
อ่ามีมุกมุกตลกใช่ไหม
ครับ
เออ
ไม่กล้าเล่นยาวไม่กล้าเล่นยาวเลยอะ
เติมเยอะนะ เออเติมไป
อ่า
ที่รักคิดมุมได้ยังจ๊ะ
อืม
ให้พี่นั่งท่าไหนเหรอวันเนี้ย
อ่า
ไม่จะจะเอาท่าน้ำราชวงศ์หรือท่าน้ำท่าดินแดง
ชอบท่าน้ำนนท์อะอ่า
อ่า
มันคนละท่าโอ้โห
แล้วเอาท่าอะไรคะ
โอ้ยสุรแจ็คก็รู้อะ
สุรแจ็ค
สุรแจ็คก็รู้ว่าเขาหมายถึงท่าไหนเออ
เออสุรแจ็คชื่อใหม่อะสุรแจ็คเนี่ย
อืม
เอายังไม่อยู่ไทยยังยัง
ยังไม่อยู่ ไอเราก็ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
ยัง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 ไม่อยู่ไทย
อ่ะอ่ะจบกัน
อะไร
บริการน้ำฟรีอย่างนี้จบกัน
ทำไมอ่ะ
อ่ะใครจะไปทำน้ำได้อย่างนี้อ่ะปั๊บนี่ไม่ถูกแล้ว
เออ
ไม่สามารถตักได้
อ่ะทำอย่างนี้เพื่อน
ปั๊บ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องย้ายใช่ไหมอ่ะย้าย
ยังไงยังไง อ้าวย้ายเออ นี่ มันก็จะไม่มีนะแอะแอะแอะ
ย้ายแล้ว
เอาย้ายมาข้างล่างอ่ะก็จะไม่มีอะไรขวาง
ใช่ ถูกต้องไม่มีอะไรขวางเลย
ปั๊บมาเรียบร้อย
อ่ะ ไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได้
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้างั้นเราย้ายอีก
มันมัน
พี่หนุ่ม
มันผิดที่แน่เลยเนี่ย
เราย้าย
ย้ายอีกอ่ะย้ายกระบอกน้ำ
เอาไปเล่นหน้า
ไม่ย้ายแก้วมึงอะขึ้นมาตรงนี้
เล่นหน้า
แล้วกูก็ย้ายนี้ขึ้นมานี่ อ่ะ
เออ
เรียบร้อยได้แล้วคราวนี้อ่ะทีนี้ติดติด
อ้าวชน
ต้องยิงเลย
ติดอ้าวติดแล้ว ย้าย ติดติดย้ายอ้าวย้ายแล้ว
อ่าก็ขึ้นมา ก็เนี่ยวางวางตรงนี้แล้วก็
อ่ะย้ายลูก
ไม่ย้ายนี่ย้ายนี่
คือนอนฝั่งเลย
ย้ายยังไงย้าย
ย้ายย้ายพวกมึงออกไปข้างนอก
อ่า
ตบนี้เลยตบ
ตัว
ลูกตบนี่ลูกสุดเขาอย่างนี้เลย
อ่าฮะ
เออ
ฝั่งแล้วนั่งทดสอบตรงสอง
ไม่งั้นมันไม่จบไง
โอ้
เออ
ไม่มีลูกสุด
ใช่แล้วหัน.